สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังยืนยันตัวเลขประมาณการเศรษฐกิจไทยในปี 2566 ขยายตัวได้ 1.8% ต่อปีโดยเป็นตัวเลขที่หารือร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.และสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.หรือสภาพัฒน์ให้ความเห็นไปในทิศทางเดียวกันแล้ว สำหรับเศรษฐกิจไทยในปี 2567 คาดว่าเศรษฐกิจจะขยายตัวได้ 2.8% ซึ่งตัวเลขเศรษฐกิจที่คลังพิจารณาด้วยความรอบคอบถี่ถ้วนคิดมาอย่างดีแล้วโดยเศรษฐกิจอยู่ในศักยภาพที่ดีโดยการประมาณการดังกล่าวยังไม่ได้รวมมาตรการดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาล อย่างไรก็ดีการที่เศรษฐกิจไทยขยายตัวได้ 1.8% ลดลงจากประมาณการครั้งก่อนที่ 2.7% ถือว่าอยู่ในระดับวิกฤตแล้วหรือไม่คำถามนี้อยากให้นักวิชาการเป็นคนตอบเพราะคำว่าวิกฤตไม่มีนิยามที่ชัดเจนแต่ในเชิงเศรษฐศาสตร์ก็มีมุมมองว่าถ้าเศรษฐกิจหดตัวติดลบ2ไตรมาสติดต่อกันจะเข้าสู่ภาวะถดถอยทางเทคนิคซึ่งปัจจุบันเศรษฐกิจไทยก็มีสัญญาณชี้วัดที่ส่งสัญญาณอ่อนตัวและติดลบหลายด้านมีการเปราะบางในบางจุดมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่ลดลงต่อเนื่องมาโดยตลอดหากดูแลไม่ดีก็อาจเกิดวิกฤตได้แต่ปัจจุบันก็ยังไม่ถึงในทางทฤษฎีด้านเศรษฐศาสตร์ว่าเศรษฐกิจติดลบ2ไตรมาสติดต่อกันทั้งนี้คำศัพท์คำว่าวิกฤตเป็นคำวิเศษจะต้องอยู่กับคำนามที่ประกอบกันเช่นช่วงเวลาวิกฤตอย่างวิกฤตต้มยำกุ้งปี 2540 ซึ่งมีหน่วยงานอย่างองค์กรการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF รับรองหรือเหตุการณ์วิกฤตเช่นมีปัญหาทางการเงินของครัวเรือนสูงมีหนี้สินรายได้ไม่เพียงพอรายจ่ายก็เป็นวิกฤตที่ต้องมารับฟังข้อมูลต่างๆมาประกอบพิจารณาว่าเข้าเงื่อนไขต่างๆหรือไม่นายพรชัยกล่าวถึงกรณีเอกสารประมาณการเศรษฐกิจไทยที่หลุดไปก่อนหน้านี้ว่าได้รายงานเรื่องดังกล่าวให้ปลัดกระทรวงการคลังรับทราบทางวาจาแล้วโดยปลัดกระทรวงการคลังได้สั่งการให้ทำเอกสารชี้แจงตามระเบียบราชการว่ามีข้อเท็จจริงเรื่องดังกล่าวอย่างไรมาพิจารณาอีกครั้งซึ่งตัวเลขเศรษฐกิจ 1.8% ก็เป็นตัวเลขหนึ่งที่มาใช้พิจารณากันมีการสอบยันข้อมูลว่าตัวเลขนี้ทำด้วยความรอบคอบเพราะเป็นการปรับลดที่ค่อนข้างมาจากการคาดการณ์ครั้งก่อน